นักกฎหมายต้องท่องตัวบททุกมาตราทุกถ้อยคำหรือเปล่า โบแบ่งเป็น part อย่างนี้ อันนี้เอามาจากประสบการณ์ของโบในช่วงตอนที่โบเรียนกฎหมายแล้วระดับในการเรียนนะคะ แต่ละระดับเนี่ยเราจะเรียนด้วยจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน อย่างในตอนปริญญาตรีเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการหรือว่าฟูมฟักให้เราเป็นเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการที่เรารู้จักใช้ถ้อยคำในภาษากฎหมาย รู้จักภาษากฎหมาย แล้วก็รู้จักตัวบทกฎหมาย ซึ่งตัวบทกฎหมายเนี่ยในระดับปริญญาตรีเนี่ยเขาก็จะมีการเขียนสอบ อันนี้โบสอบในของมหาลัยรามคำแหงนะ เพราะว่าโบจบจากรามคำแหงนะคะ อย่างตอนโบสอบเนี่ยธงคำตอบส่วนใหญ่ที่อาจารย์เขาเอามาให้ดูอะในตอนที่มันมีการเฉลยอะค่ะ ก็จะมีการวางหลักกฎหมายก่อน เราอาจจะไม่ได้แบบว่าเป๊ะขนาดนั้น แต่ว่าแก่นหรือเนื้อของใจความนั้นๆนะคะ เราจะต้องได้ แปลว่าการตอบข้อสอบในระดับนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับตัวบทมากๆ แล้วพอเราไปดูในส่วนของวินิจฉัยอะค่ะ จะไม่กี่บรรทัด แล้วก็จะไม่เยอะมาก ประมาณว่าแบบเหมือนคล้ายๆการฟันธงอะไรแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยตอนที่เราเรียนในระดับปริญญาตรีเนี่ยเราต้องท่องตัวบทให้ได้ละเอียดไหมทุกคำไหมบอกว่าอันนี้ค่อนข้างสำคัญ ตัวบทอะค่ะที่เราท่องเนี่ยมันก็จะมีหลายวรรค ซึ่งแต่ละวรรคเนี่ยมันก็อาจจะพูดคนละเรื่อง บางคำถามหรือว่าประเด็นปัญหาที่อาจารย์ถามเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของวรรคสอง ฉะนั้นเวลาเราตอบอะค่ะ ถ้าเราไปอารัมภบทตั้งแต่วรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ใช่ เราอาจจะต้องเขียนแบบมาตราสิบเก้าวรรคสองวางหลักไว้ว่าอะไรแบบนี้ ซึ่งเวลาเขียนนะคะ เราจะใช้คำว่าวางหลักนะ เราจะไม่ใช้บัญญัติ ถ้าเราจะเขียนว่าบัญญัติเนี่ย หมายความว่าเราจำได้ทุกคำแบบเป๊ะๆห้ามผิด แต่การเขียนด้วยคำว่าวางหลักเนี่ย มันค่อนข้างเหมือนแบบว่าแก่นใจความสำคัญของมาตราเนี้ยมันประมาณนี้ อันนี้ก็คือในระดับปริญญาตรี